สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้เอาใจคนชอบมิตซูนะคะ ชอบกระบะเนาะ วันนี้มีทั้งมิตซูนะคะ มีทั้งนาวาร่าเนาะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากสอบถามเรื่องรถนะคะ สอบถามเกี่ยวกับข้อมูลการออกรถนะคะ หารถอะไรกันอยู่ นะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา ยินดีให้บริการค่ะ เปิดให้บริการทุกวันเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เปิดให้บริการตั้งแต่ 2 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลย เดี๋ยวก่อนจะไปดูรถกันนะคะ เดี๋ยวเมย์ฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราไว้ก่อนนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0899695577 092-338-7788 และ 0856617779 นะคะ ย้ำเบอร์โทรอีกทีนะคะ 0899695577 092-338-7788 ค่ะ และ 0856617779 นะคะ นี่คือเบอร์โทรศัพท์เนาะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากสอบถามอะไรข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดเลย หรือจะสแกน QR code หรือทัก ID Line ของเราเข้ามาได้เลยนะคะแอดสินชัยนะคะ อย่าลืมนะคะต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะคะ สินชัย 2 ตามด้วยเลข 2 นะคะ สินชัย 2 สาขาขอนแก่นของเรา SINCHAI ค่ะ ตามด้วยเลข 2 สินชัย 2 สาขาขอนแก่นของเราเนาะหรือจะสแกน QR code เข้ามาได้เลยนะคะ หรือทัก inbox เข้ามาได้เลย ฝากเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ เม้นเข้ามาได้เลยนะคะ หารถอะไรกันอยู่นะคะ รถบ้านสวยๆสภาพดีๆ ราคาถูกๆนะคะ ต้องที่นี่เลยสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ สาขาขอนแก่นของเราติดถนนมาริวันเลยนะคะ ฝั่งขาเข้าในตัวเมืองขอนแก่นนะคะ ก่อนถึงสะพานบายพาสค่ะประมาณ 200 เมตร ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ จะเข้ามาหาเรานะคะ สามารถ add ไลน์นะคะ หรือจะสแกน QR code ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินแชร์ location บอกเส้นทางให้นะคะ รับรองเลยมาถึงเต็นท์เราไม่มีผิดหวังแน่นอน รถสวยสภาพดีราคาถูกที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา วันนี้ไม่รอช้ากันเลยนะคะ เราไปดูรถคันแรกกันเลยค่ะ สำหรับรถคันแรกวันนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Triton นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 cc นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.4 cc ค่ะ ปี 2011 นะคะ ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆ กันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้ เครื่องยนต์ 2.4 cc ค่ะ เครื่องยนต์ 2.4 cc ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาปี 2011 ตัวนี้ติดแก๊ส LPG ด้วยนะคะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะ คุ้มค่าสุดๆกันไปเลยค่ะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้ ราคาอยู่ที่ 239,900 บาท 239,900 บาทค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้ ผ่อนอยู่ที่ 5,264 บาท 6 ปี 72 งวดนั่นเองค่ะ 6 ปี 72 งวดค่ะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ ราคา 239,900 บาท ผ่อนอยู่ที่ 5,264 บาท 6 ปีไหนสนใจนะคะ Mitsubishi Triton คันนี้ปี 2011 ค่ะ ตัวนี้ติดแก๊ส LPG นะคะ รถสวยมากค่ะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆ กันเลยทีเดียว อยากหารถบ้านสวยๆ สภาพดีๆ นะคะ ทักเข้ามาหาเราได้เลยสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ เราไปดูคันที่ 2 กันเลยค่ะสำหรับคันที่ 2 วันนี้นะคะ เป็นนิสสันนาวาร่านะคะ ตัวนี้เป็น4ประตูนะคะ สีขาวมุกเลยทีเดียวนะคะ สีสวยมากค่ะ สีสวยสีเดิมสีสดอะไรแท้อะไรโรงงานกันเลยทีเดียว เครื่องช่วงล่างรับประกันได้เลยแน่นมากค่ะ เรารับประกันคุณภาพได้เลย สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะสำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 ซีซีค่ะ เกียร์ธรรมดาปี 2010 ปี 2010 นะคะ 4 ประตูด้วยราคาถูกมากๆกันเลยทีเดียว ย้ำเลยนะคะ ราคาถูกสุดๆนะคะ เรารับประกันคุณภาพด้วย เครื่องช่วงล่างแน่นมากค่ะ อยากให้เข้ามาดูมาชม มาทดลองขับกันได้เลยนะคะ ที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราสำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้เครื่องยนต์ 2.5 ซีซี เกียร์ธรรมดาปี 2010 ค่ะ ปี 2010 นะคะ ราคา 359,900 บาท 359,900 บาทค่ะ ตัวนี้ออกรถอยู่ที่ 12,000 บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ 7,718 บาท 6 ปี 72 งวด หรือจะผ่อนยาวๆ สบายๆ กันไปได้เลยนะคะ ดาวน้อยผ่อนสบายค่ะ ต้องที่นี่เลยสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา 4 ประตูด้วยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเองค่ะสำหรับนิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์คันนี้ ลูกค้าท่านไหนสนใจ อยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินให้ข้อมูลอีกทีนึงนะคะสำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ ตัวนี้เบาะหนังสีดำด้วยนะคะ เบาะหนังสีดำอย่างดีนะคะ ภายในค่ะสวยมากกว้างมากสะอาดสะอ้านกันไปเลยทีเดียวนะคะ สวยมากสีขาวมุกด้วย ลูกค้าท่านไหนหารถบ้านสวยๆสภาพดีๆนะคะสำหรับ4ประตูผ่อนยาวๆสบายๆนะคะ ดาวน้อยผ่อนสบายค่ะสำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้คุ้มค่าสุดๆเลยทีเดียวนะคะ จัดให้ไปเลยสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา ราคาอยู่ที่ 359,900 บาทค่ะสำหรับนิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์คันนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจแคปรูปไปได้เลยแคปหน้าจอสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินให้ข้อมูลอีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ฟังไม่ทันหรือดูไม่ทันสามารถเปิดดูย้อนหลังได้เลยค่ะ เราไปดูคันที่ 3 กันเลย สำหรับคันที่ 3 นะคะ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Triton Plus นะคะ Mitsubishi Triton Plus เครื่องยนต์ 2.5 cc ค่ะ เครื่องยนต์ 2.5 cc ค่ะ เครื่องยนต์ 2,005 cc นะคะ เกียร์ธรรมดาปี 08 ปี 08 ค่ะ ราคา 299,900 บาทค่ะ 299,900 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะบอกเลยรถ 3 คันนี้คุ้มค่าสุดๆ ราคาถูกสุดๆ กันไปเลย รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆ กันไปเลยนะคะ ฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ทุกคันเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจ อยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้เลย หรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะ 0899695577 0923387788 และ 0856617779 ค่ะ นี่คือเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะสำหรับ Mitsubishi Triton Plus คันนี้เครื่องยนต์ 2,005 cc ค่ะ เกียร์ธรรมดาปี 08 นะคะ ราคาอยู่ที่ 299,900 บาทค่ะ 299,900 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะสำหรับภายในรถนะคะ เบาะสีดำอย่างดีเลยนะคะ เบาะหนังสีดำอย่างดีนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามได้เลย ผ่อน 6 ปี 7 ปีก็ได้นะคะ ผ่อนอยู่ 6,000 5,000 กว่าบาทเองนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton Plus คันนี้ปี 08 ค่ะ รถสวยมากสภาพดีด้วยนะคะ เราคัดมาเกรด A ทุกคันกันเลยทีเดียว รับประกันคุณภาพได้เลย สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หารถบ้านรุ่นไหนกันยังไงกันอยู่นะคะ หารถแบบไหนรุ่นไหนนะคะ ทักเข้ามาหาเราได้เลยสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ก่อนจบไลฟ์วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็กดติดตามไว้ได้เลยสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรารถสวยสภาพดีมาฝากกันทุกวันทุกอาทิตย์กันเลยทีเดียวนะคะรถเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆไม่พลาดเลยที่จะเอามาให้ดูมาให้ชมมาเป็นเจ้าของกันนะคะ เรารับประกันคุณภาพรถสวยสภาพดีเครื่องช่วงล่างเรารับประกันแน่นอนค่ะแน่นมากเลยเหมือนมือหนึ่งกันเลย ใหม่กว่านี้ก็คือมือหนึ่งนะคะ เราคัดมาเกรด A ทุกคันเลยทีเดียวรับประกันได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจอยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลย เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0899695577 0923387788 และ 0856617779 0899695577 09233 0923387788 และ 0856617779 ค่ะ นี่คือเบอร์โทรศัพท์ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ สนใจรถรุ่นไหนอยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถนะคะ สามารถโทรมาได้ตลอดเลย เบอร์โทรศัพท์ที่เมย์แจ้งไปหรือเข้ามาใน ID Line ของเรา SINCHAI ค่ะ ตามด้วยเลข 2 นะคะ สินชัย 2 สาขาขอนแก่นของเราแอดอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะคะแอดสินชัยตามด้วยเลข 2 และอย่าลืมนะคะ นี่อีกช่องทางหนึ่งก็คือสแกน QR code ได้เลยนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราหรือฝากเบอร์มาทาง inbox เมนเข้ามาได้เลย เดี๋ยวแอดมินให้ข้อมูลอีกทีนึง หารถอะไรกันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะคะ หรือ4ประตู หารถตอนเดียวไปวิ่งใช้งานนะคะ ของเรามีให้บริการมากมายกว่า 200 คันกันเลยทีเดียว หารถแบบไหนรุ่นไหนกันอยู่นะคะ ทักเข้ามาหาเราได้เลยไว้ใจได้เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์รถสวยสภาพดีทุกคันค่ะ รับประกันคุณภาพได้เลยนะคะ วันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกค้าท่านไหนที่ดูไม่ทัน สามารถเปิดดูย้อนหลังได้เลยนะคะ เดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้เราจะมีรถอะไรมาฝากกันกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ